คิดถึงกันไหม
ระวังพี่ระวังระวังโอ้โห
ไม่คนขายาวเป็นไงแหละ
เราก็อยากทำแบบนี้ได้บ้าง เราก็อยากทำแบบนี้ได้บ้างแต่บังเอิญขามันสั้น เลยไปไม่ได้
ครับ
อ่ะ
ถึงกันไหม
ฮะ
อ่ะเงียบ
เอาเช็คก่อนเช็คก่อนอ่ะให้เช็คก่อนมาเช็คก่อนนะ
คิดถึงกันไหมครับ คิดถึงกันไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ hardcore hardcore คิดถึงกันไหมครับ คิดถึงกันไหมครับ
ชาวล็อกชาวล็อกชาวล็อกเดี๋ยวนะที่ร้องเพลงอะไรนะน่ารักเกินใช่ไหม
ฮะ อะไรนะน่ารักเกิน
จูเนียร์บอกว่าทุกคนน่ารักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นเรามาฮักเขาได้ไหมฮะ
ให้
เรามาฮักเขาดีกว่าไหมครับ
ให้ฮักหรือเปล่า ต้องถามก่อนว่าให้ฮักหรือเปล่า อ้าวอาป้าพี่กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไป ให้ฮักหรือเปล่าขอเสียงคำว่าฮักดังๆ ฮักฮักฮักแปลว่ารักก็ฮักตัวอยู่อ่ะหัวเปล่า
ไปเลยครับไปฟังกันเลย ช่วยกันร้องด้วยนะครับเฮ้ มาไกลสักขนาดนี้ วันนี้ดีใจมากที่ทุกคนมากันเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากเลยนะครับ เรามาร้องเพลงสนุกร่วมกันดีกว่า
Love มันอยู่ไหน มีไหมใคร มาบอก love หาที่ได้ไหม อยากได้จัง อ้อมกอดเธอ
น่ารักอ่ะ อยากให้เธอรู้ว่าใจยังอยู่ที่ฉันทุกวัน เซ็กเซ็กอยากบอกเธอว่าตัวฉันต้องการเซ็กเซ็กเข้าไปใกล้ชิด
โลกมันร้อนหัวใจฉันแตกกับหนาว I want you
ร้อนไหมครับ
I need you เธออยู่ไหนก็ว่าฉันอยู่นี่ไงเธอ มาเธอมาอยากจะกอดรักกันจะได้ไหมรักกันจะได้ไหม เหงากันจะเป็นไหม รักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไหมหรือยังไม่ใช่ที่ยอม
ขอมือได้ไหมครับ
กอดรักรักหัวใจ ฮักก็คือรักฮักตัวอยู่อ่ะหูอ่ะปะอ่ะกอดกอดฮักก็คือกอดแต่บ่ต้องถอดเดี๋ยวอยู่จะหนาวอ่ะ
คิสคิสเธอขอให้ได้ชิดมันจะเป็นนิดแล้วตัวว่าจะได้ฮักฮักที่ต้องการฮักเพราะมันฮักอยู่ตัว
ตายอ่ะ
ไม่กล้าเผยใจเป็นไปเด็กอายอายหากอยู่ไม่ชิดกันนะ
วาย ร้องไม่ได้ก็ร้องไปก่อน โลกมันร้อนหัวใจฉันแตกกับหนาว
ฉันต้องการเธอ เธออยู่ในอ้อมกอดฉันอยู่นี่ไงจ้า
มาเถอะมาอยากจะ หากันจะได้ไหมหากันจะได้ไหม อยากจะกอดแล้วยังจะเป็นไหม หากันแล้วเธอจะรู้ว่าฉันไม่ได้อยากไม่ใช่แค่หลอก ก็มันฮักตัวหมดหัวใจ
โอ้ รักมากจริงๆขอเสียงอีกทีได้ไหมครับตอนสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องหน่อยแล้ว
มีไหมใคร มาบอกเลิก ที่ได้ไหม อยากได้จัง อ้อมกอดเธอ
โอ้โห ว่า
ร้องไง
กอดกอดฮักก็คือกอดอ่ะ
แต่มันถอดเดี๋ยวอยู่จะหนักคิดคิดอย่าบอกได้คิดกับต้นแล้วนี่แล้วตัวว่าจะใจเอ้าหักหักก็พี่ต้องการหักก็มันหักอยู่บอกหูบ้างไหมอ่ะ หักกันจะได้ไหม หักกันจะได้ไหม แล้วยังจะเป็นไหม หักกันแล้วเธอจะรู้ว่าฉันไม่ได้อยากไม่ใช่ที่รอ ก็มันหักหักตัวจะได้ไหมอยากจะกอดอยากจะกอดแล้วยังจะเป็นไหม รักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่ไม่ใช่แค่หยอก ก็มันหักหักตัวหมดหัวใจ ก็รักแค่ยอ
เดี๋ยวนะ พี่รู้สึกว่าพี่ทำท่าเนี้ย
อะไรนะพี่
มันไม่ใช่วัยพี่แล้วอ่ะ มันไม่ใช่วัยพี่แล้ว
หน้าพี่เกาหลีซะขนาดนี้
โอ้เกาแล้วนะ
เกาหลีอ๋อ พูดดีนะพูดผิดนิดนึง
เฮล
ไปดูเลยบางบัวทองแล้วเกาแล้วเกาแล้วนะเกาหลี
อ๋อ ครับ คิดลึกคิดลึก
หัวเราะคิดอะไรอ่ะ คิดแบบนี้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวลงมาตบจูบเลย
โอ้โห
ไม่กลัวซะด้วย
คนนี้ inner แรงจริงนะฮะ
ผมกลัวแทนแล้วล่ะ
แรงจริงนะครับ
ขอตัวไปพักก่อนแล้วกันฝากไว้ดีให้พี่เนสด้วยครับผม
ขอบคุณจูเนียร์ด้วยครับขอเสียงจูเนียร์แล้ว โอ้โห น่ารักอ่ะ เพลง เรือก็จบไปแล้ว เรามาฟังเพลงความหมายดีๆกันดีกว่านะครับ ไปไหนละ ร้องไห้กลับบ้านแล้วเหรอครับ โอ้ยจูเนียร์ น้องร้องไห้กลับบ้านไปแล้ว เรามาฟังเพลงที่ความหมายดีๆนะครับ ขอมอบความรู้สึกดีๆนี้กับให้กับทุกๆคนในที่นี้แล้วกันครับ ที่วันนี้มาตั้งไกลเลยตั้งแต่จากกรุงเทพมาที่นี่เลย ครับก็ มาฟังเพลง ฮะเอาที่นี่ก็กรุงเทพนะฮะเอาแต่ว่ามันออกชานเมืองไปนิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเราไม่ใช่คนกรุงเทพนะฮะ ครับผมไปฟังเพลง ต่อไปเลยครับใจกลางความรู้สึกดีๆครับ แม้ จะแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ รู้สึกว่าไม่ได้ขึ้นเวทีนาน เป็นไงก็ไม่รู้นะฮะ ผมเจอทุกคนวันนี้คิดถึงมากๆจริงนะครับ อย่าคิดท้อแท้ไปว่ากลัวเธอไม่มีใครและหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรักตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่าน ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมว่าฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงใด ฉันยังก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็น ใจกลางความรู้สึกดีๆรู้สึกว่าเสียงมันเบาไปนิดนึงนะ เวลาที่เราร้องร่วมกันนะครับ ถ้าเรามาร้องกันดังๆแล้วจะมีความรู้สึกดีๆขึ้นกว่านี้นะฮะ แต่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่ฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมายว่า ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร ว่า ในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ ขอเพราะฉันขอเธอเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดใจ ที่จะมีเธอฉัน มันก็เป็น ใจกลางความรู้สึกดีๆ ท่อนสุดท้ายแล้ว นะจ๊ะ เราร่วมกันนิดนึง จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ ขอเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอฉัน มันก็เป็น ใจกลางความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับอาเมยอาเมยอามาดูเลยเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ โอ้โห ไม่เห็นอะไรดีๆอย่างนี้นะฮะ ที่จบไป นะครับ โอ้ย ร้อนกันไหมฮะ ร้อนกันไหมครับ ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาฟังพวกเราแอมเนสและก็จูเนียร์นะครับขอบคุณมากครับทุกๆบ้านนะครับที่มาฟังพวกเราร้องเพลงกันนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานมากนะ ครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าราคาถูกในงานมากมายจริงๆครับของมีทั้งของกินของใช้ แล้วก็ของประดับนะครับที่อยู่ในงานในวันนี้นะครับโอ้เสียงแหบ ครับผมก็ถ้า ไม่มีงานแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้เราไปซื้อของเนี่ยจับจ่ายใช้ของมันก็ราคาสูงขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้มันเขาลดราคาถูกจริงๆนะครับก็ในงานนี้ก็จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์นะครับมี3วันนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณกทมมากนะครับที่ให้พวกเรามา ร้องเพลงในวันนี้นะครับ ก็ <laughs> คิดไม่ออก ถ้าเรา หาแจกรางวัลอะไรครับ อยู่ไหนรางวัลเดี๋ยวเขาแจกตอนท้ายก็ได้ครับเดี๋ยวของดีเอาไว้ที่หลังนะครับ ครับอ๋อไม่ตกเลยฮะขอบคุณมากครับ <laughs> ก็ถ้าเรา ใช้จ่ายอย่างพอเพียงนะครับเราก็จะเพียงพอนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ ยังไม่เข้าเพลงนี้นะฮะยังไม่เข้าเพลงนี้ เราไปฟังเพลงที่มีความหมายดีๆเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงช้านะครับก็ ชื่อเพลงคำตอบของหัวใจครับ ไปฟังกันเลย ช่วยฟังกันเลย ว่าเราสองคน เปลี่ยนไปเมื่อไร แต่รู้ว่ากลายเป็นความสุขที่เข้ามา อยู่ในความเหงา ในหัวใจ เมื่อก่อนฉันยังเคยค้นหาคำตอบว่าจะมีบางคนเกิดมาเพื่อฉันไหม แล้วก็ได้เข้าใจ วันนี้เมื่อฉันมีเธอ พร้อมกันช่วยกันร้องเลยแล้ว1 2เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่ทนเก็บไว้ มานา เลยรู้ว่า วันนี้เจ้าของ ฉันพร้อมแลกทุกอย่าง เพื่อไม่ทำให้เรา ห่างกันแสนไกล แต่ว่าที่เข้ามา เราช่วยเราได้แล้ว หัวใจ เมื่อก่อนฉันยังเคยค้นหาคำตอบว่าจะมีบางคนเกิดมาเพื่อฉันไหม แล้วก็ได้ เข้าใจ วันนี้เมื่อฉันมีเธอ ตอนกันมาเร็ว1 2 3เอ้าเสียงหัวใจ มันดังบอกฉัน ว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่ทนเก็บไว้ มันนานเลยรู้ว่า วันนี้เจ้าของคือใคร รู้ทันนะรู้ว่ารู้ทันนะ ครับรู้ทันใช่ไหม สุดท้ายละสุดท้ายอยากจะบอกว่า รักทุกคนนะครับ แม้ว่าเดอะสตาร์8มาทุกคนก็ยังมาเชียร์พวกเราอยู่ให้กำลังใจพวกเราอยู่นะครับ เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้ มานานเลยรู้ว่า วันนี้เจ้าของคือเธอ ที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้ มันนานเลยรู้ว่า วันนี้เจ้าของคือเธอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกเสียงตบมือทุกเสียงกรี๊ดนะครับ รู้สึกแฟนคลับแอมจะเป็นอะไรนะครับจ้องจากทางนู้นตลอดนะ <laughs> โอ้รักกันครับ แอมเอ้ยอีกแล้วนะแอม ขอเช็คเน็ตแป๊บนึงนะฮะขออนุญาต
ฮัลโหล
นะฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่เนส
อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อกี้ได้ยินอะไรก็ไม่รู้
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับแฟนคลับพี่เขาพูดครับ
พอดีว่าอยู่ข้างในอะพี่ ฮะ เสียใจแต่เธอไม่รู้
โอ้โห
รู้ซะ จะได้รู้ อะไร พี่ได้กินน้ำเหรอ กินด้วยได้ไหม
เอาขวดน้ำมาปะล่ะ
พี่เนสอะไรติดหน้าไม่รู้ ผมไม่เอาออกนะพี่ ทิชชู่ติดหน้าพี่อ่ะ
อ๋อพี่นึกว่าหัวใจของทุกคนเด้งมาติดหน้าพี่ฮะ
ถ้าพี่จะเสียวต่อไป
ตรงไหนฮะ
มันยังไม่ออก
กระจกมีไหมเนี่ย
พี่จะให้เอาผม มันยังไงอยู่นะพี่
ตรงไหนครับ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วฮะ
ออกแล้ว ค่อยสบายใจหน่อยเนาะ
ค่อยสบายใจหน่อย
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะถ้าอะไรเพียงพอไม่พอเพียง
อ๋อถ้าเราใช้จ่ายอย่างพอเพียงเนี่ยเราก็จะมีเงินใช้เพียงพอครับ
อ๋อเพราะว่าเพลงต่อไปที่จะร้องคือ
เพียงพอครับ
พอเพียง อ่ะมาช่วยกันร้องเพลงนี้ดีกว่าครับ
โยกได้นะครับโยกได้นะฮะ เรายังวัยรุ่นอยู่นะครับเรายังอายุน้อยอยู่นะครับ
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อย ขอเสียงชาว
รู้สึกแขนน่าจะเป็นคิวนะครับ ชีวิตต้องทน ดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดี ที่มีก็คือว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ว่า ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างไร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องมีเธอจะยานแค่นี้ก็สุข มันกว่าเดิม บังเอิญที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องมีเธอจะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันจะมีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
เสียงหน่อยได้ไหมครับ ชีวิตบางคน วิ่งวนจนเกิดคำว่าพอดีที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ไม่เคยจะมองค้นหาข้างกาย ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่แย่งชิงกันไป สาเหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างไร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ทิ้งให้ทรมานหวั่นไหวไม่หยุด มันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องพยายามแค่นี้ก็สุข ทุกวันที่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ ขอมือแบบนี้นะครับ ขอมือแบบนี้นะครับ ว่าไง ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นพยายามแข่งขัน แต่แย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างไร บังเอิญว่าฉันไม่เธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ทิ้งให้ทรมานหวั่นไหวไม่หยุด มันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องพยายามแค่นี้ก็สุข ทุกวันที่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
ขอเสียงหน่อยแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว พี่นี่มีอะไรตลอดเวลาเดี๋ยวก็กินน้ำ เดี๋ยวก็ผูกเชือกรองเท้าเดี๋ยวก็ผูกให้ไหมพี่
พี่ให้แฟนคลับผมอย่างเดียวแอมไม่ต้องครับ
ทำไมล่ะ เดี๋ยวตบจูบเลย
พูดไปดิ
ฮะ
พูดไปพูดไปพูดไป
มันจะนานเกินมาแล้วพี่ เออ เอ้า พี่ไม่ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงเหรอ พี่จะกินแรงเหรอถ้าพี่จะกินแรงอย่างเงี้ยลงไปจากเวทีเลย
โอเคโอเค โอ้โห ถ้าอย่างนี้ถ้าจะแรงสักขนาดนี้นะฮะลงดีกว่าครับ
เกรงใจกันบ้างนะ